Delta Force ครับได้อัปเดตโหมดใหม่ที่ผมสนใจมากตอนนี้นะก็คือ Shotgun Storm จะเป็นด่านที่สามารถเล่น Operator ได้แค่ Assault แล้วก็ Shotgun นะทุกคน ที่ผมสนใจเนี่ยไม่ใช่อะไรครับ คือผมไปเห็น trailer หนังเรื่องหนึ่งมานะคือเสือครับ แล้วคือแต่ละคนเนี่ยเท่ๆทั้งนั้นครับ เสือดำเสือใบ เสือมเหสวน เสือฝ้ายเนี่ย เลยท้าให้ผมกลับไปดูขุนพันธ์แต่ภาคหนึ่งถึงภาคที่สามมาเลย และภาคสามเนี่ยผมชอบเสือดำมากครับ คือเขาเท่มากเลยเว้ย แล้วอาวุธคู่กายเขาเนี่ยคือ shotgun double barrel แบบสั้นนะครับ แล้วคือเหมาะเจาะเลยครับ shotgun ใน Delta Force เราก็มีนะ double barrel แถมยังสามารถแต่งสั้นได้เหมือนเสือดำด้วยครับ แต่ของเสือดำเนี่ยเขาจะเป็น double barrel แนวนอนนะ อันนี้จะเป็นแนวตั้ง แต่มันก็เหมือนกันเลยครับ เพราะงั้นโหมดนี้เนี่ยมันเหมือนทำมาเพื่อให้ผมเบียวเสือดำไว้ทุกคน เราจะไปเบียวเสือดำกันในโหมดนี้กัน เติมเกม Garena Delta Force ไม่ว่าจะคอมหรือมือถือในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าใครได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองแน่นอนเข้าไวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือก ถ้าเติมผ่านเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสุด สิบ เดือน ถ้าเติมในไลน์มีทีมงานคอยดูแล จะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนมีที่เดียวครับ Richman Shop โอ้โหดูดิทุกคนโคตรสั้น เป็น shotgun แบบสั้นนะทุกคน โอ้โหไม่ตายด้วยแม่งเลยพอ shotgun มันมันมันสั้นแล้วมันก็ตายยากนะครับ คือต้องระยะประชิดเลยแบบโป้โป้เข้ามาเลยไปพินาศสันตุอืมหนึ่งนัดสองนัดสวย โอ้โหเรียบร้อยกระสุนน้อยเกิน <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแต่ละคนแม่งใช้ shotgun รัวกันปัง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  เราใช้เราใช้ double barrel ยิงได้แค่ทีละสองตัวนะครับเราต้องวิ่งหลบมา reload หนึ่งตัวสวย แต่ feel ตอนยิงมันมันทุกคนแบบโป้งแบบโป้งเลยหนึ่งสอง <laughs> ฟินจัดได้ยินเสียงพอไหมหนึ่งสองสวยมันเป่าโป้งโป้งโคตรมันเลยโอ้ยโดนสไลด์ยิงแม่งเลยมองไม่เห็นหนึ่งเป่าแบบโป้งโป้ง <laughs> บ่มโป๊ะไม่โดนดีก่อนดีก่อนโป้ง <laughs> โดนไปดิ <laughs> แม่งมันมากทุกคน shotgun double barrel นี่ไงนัดหนึ่งอุ้ยหมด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 เดี๋ยวเดี๋ยวหลบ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 สวยโดนเฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดฟันฟันฟัน <laughs> นี่ไงเมื่อกี้เขายิงเราผมไม่เข้านะครับโอ้มีคาถาไงอืมมาดิมาดิอะไรมาอะไรมาเร็วโอ้ยไม่โดน <laughs> รอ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 อืมอืมหลบออกข้างโอ้ยไม่โดนได้ไงวะถึงก่อนเอื้ออยู่ข้างนอกนานเกินไปเมื่อกี้เราจะเข้าไปก็ไม่ได้ไม่มีคนดักครับ เฮ้ยฟันฟันนี่เจอเข้าไป โดนไปดิ อุ้ยเออเดี๋ยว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 เอาเพื่อนเบ็ดเพื่อนเบ็ดเพื่อนเบ็ดเพื่อนโอเคเพื่อนตายแล้วก็ป้าม <laughs> โคตรเร็ว อืม เรียบร้อยชนะว่ะเฮ้ยแต่มันทุกคนเดี๋ยวเล่นอีกเล่นอีกนี่ดู shotgun เสือดำครับถือมาโคตรเท่ไม่มีใครใช้แน่นอนผมบอกเลยที่ผมใช้อยู่คนเดียวเนี่ย เฮ้ย บ๊อบหลบฟึ๊บ มีไหมมีไหม ป้าบ ฝั่งนี้ ไม่โผล่โอเครีสุนก่อนรอเสียงมา เสียงมาเมื่อกี้ไปแล้ว โบม เปียงเขาให้ เฮ้ยหมด ฟันโอ้โหโคตรเท่ยิงเสร็จแล้วสไลด์ฟัน เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเดี๋ยวก่อนมันมัน ไอ้หลบได้ไงเฮ้ยคุณพันเมื่อกี้คุณพันทุกคนชุดก็เหมือน แม่งหลบกระสุนกูได้อีกรอบนี้แหละไม่รอด อืมโดนมาดิ นี่ <laughs> ยิงไม่ออกอะนี่เจอคาถามหาอุดเข้าไป นี่ไง นี่ไงกระโดดยิงหัวเฮ้ย เอื้อแม่งกระสุนรีนานมาก <laughs> วินาศสันตุปุ้งปังปุ้งเป๊ะเอียแตก <laughs> โอเคตัดตัดอันนี้ไม่เอาเนี่ยนี่ ชิบหายทุกคนผมวิชาเสื่อมว่ะ อืมตายแล้วหนึ่ง มา เอาจริงแล้ว ลบลบรีตุนวู้ฮู้สไลด์สนุส โอ้โอ้ยย่าว้าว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  อืมมา มามามา มามา ไม่โดนอี <laughs> ไม่เคยยิงพลาดคือตายครับปืนนี้คือต้องโหดนิดนึง หรือไม่ก็ต้องมีคาถาเสือดำมาด้วยถึงจะรอด <laughs> อืมมา อืมช่วยเพื่อนสวย ข้างหน้า เออมา อืมมาดิมาดิ มาดิ อืมมาอืมมามามาเข้ามือแล้วเว้ย โอ้ไม่โดนไหม ฝั่งซ้ายมีโอ้โหแพ้ว่ะความยิงมันนี่ให้เต็มสิบครับเพราะว่าเรื่องเล่นยากเนี่ยก็ให้เต็มสิบเหมือนกันคนอื่นดูดิ shotgun รัว shotgun รัวดูผมดิปืนสั้นกระจุดรถ <laughs> แต่ยิงแล้วมันครับยิงแล้วฟินนะทุกคนถ้าเคยแต่งแบบนี้เล่นก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยครับว่ายิงไหวหรือเปล่าโอเคงานคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะทุกคนสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละเจอกัน